สวัสดีครับวันนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับ Jakkapun Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามา รีวิวนะครับ Power Amp ที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ อันนี้เป็น ร้านที่ผมสั่งมานะครับ จากทางร้านตีลำโพงซิ่งนะครับ ที่สั่งมาเป็น Power Amp DV แปดพัน นะครับตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว body เล็กนะครับ แต่ไส้ในไม่เล็กนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยครับ ถือมือเดียวแทบไม่ได้นะครับ เป็น DV รุ่น แปดพัน นะครับ เป็นแอมบาซินนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว body รอบๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วแบตนะครับขั้วแบตใช้เป็นขั้วแบตใหญ่เลยนะครับ ขั้วแบตใหญ่ฝั่งนี้นะครับ สายลำโพงออกนะครับก็จะเป็นหนึ่ง channel นะครับ เป็นแอมบาซินนะครับ ขนาดเล็กแต่ไส้ในใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็คือจะใช้ขับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อ่าสิบห้านิ้วได้นะครับ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบสามก้อน หรือใช้ขับ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสิบแปดนิ้ว ขับได้ถึง สี่ถึงหก ดอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไส้ในนะครับว่า ทำไมแอมตัวนี้มันถึงแรงนะครับ เดี๋ยวมาชมไส้ในเลยนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูไส้ในนะครับว่า ทำไมแอม DV แปดพัน ทำไมมันถึงแรงนะครับ อ่านี่นะครับไส้ในนะครับดูมัดไฟได้เลยนะครับเธอรอยใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่ให้เทียบกับฝ่ามือผมนะครับ ใหญ่มากนะครับ อ่าวงจรก็ประมาณนี้เลยนะครับ เฟสขยายนะครับต่างๆเป็นเฟสใหญ่เลยนะครับ ข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือมีพัดลมระบายความร้อนมาให้ถึงสองตัวนะครับ อ่าสองตัวนี้เลยนะครับ สามารถที่จะอัดยาวๆโดยที่ไม่ต้องกลัวแอมร้อนได้เลยนะครับ สำหรับแอมตัวนี้นะครับผมก็เห็น หลายๆช่องเขา test มานะครับกำลัง สูงสุดก็อยู่ประมาณ ห้าพัน วัตต์ขึ้นสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ให้ดูงานนะครับ งานสวยมากนะครับดู ข้อต่อต่างๆนะครับดูซิลิโคนที่อัดมานะครับนี่นะครับ อัดมาแน่นๆเลยนะครับ อ่า สำหรับความแรงนะครับบอกเลยว่า แรงพอๆกับแอมที่ขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ ที่แอมสมัยแต่ก่อนที่คนติด ไว้หลังแคปแล้วคนนั่งจะนั่งไม่ได้นะครับ สำหรับแอมตัวนี้นะครับข้อดีก็คือ จะประหยัดพื้นที่นะครับแต่ความแรงเนี่ย แรงพอๆกับแอมตัวใหญ่เลยนะครับนะตัวนี้นะครับ อ่าสามารถติดตั้งไว้ใต้เบาะ สบายๆเลย นะครับ ชุดนี้นะครับผมจะเอามาติดตั้ง กับชุด ลำโพง สิบห้า นิ้วหลังกระบะนะครับ เป็นชุดซับ สิบห้า นิ้วแม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบสาม ก้อนนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลอง เทสให้ดูเลย นะครับ ว่ามันจะแรงสมชื่อแรงจริงหรือเปล่า นะครับ สำหรับ ราคานะครับ ราคานะครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ฟังแล้วอาจจะตกใจนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท ถึง เจ็ดพัน แล้วแต่ ร้านที่หาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เป็นเพียง การรีวิวเฉยๆนะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ สำหรับบางท่านเนี่ยนะครับ ยังไม่เปิดใจยอมรับนะครับว่าแอมบราซิลเนี่ย มันจะแรงจริงๆนะครับ แอมเล็กๆเนี่ยนะครับ จะสู้แอมใหญ่ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่า นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ยัง ติดตามผมอยู่นะครับสำหรับคลิปต่อไปนั้นผมจะพามาทำอะไร ติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ